มาดูอีกคนหนึ่งครับ เคยเป็นอดีตผู้นำแล้วก็กลับมาเป็นผู้นำอีกครั้งหนึ่ง นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ได้ไปร่วมบรรยายพิเศษในหัวข้อการท่องเที่ยวกับอนาคตประเทศไทย คนฟังเป็นใครครับ คนฟังเป็นสมาชิกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหรือว่าแอตตา โดยนายอภิสิทธิ์ได้ชี้จุดอ่อน 5 ข้อสำคัญที่รัฐบาลจะต้องเร่งแก้ไข นายอภิสิทธิ์บอกว่าแม้การเมืองแม้การท่องเที่ยวจะเป็นเครื่องยนต์สำคัญของเศรษฐกิจ แต่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยกำลังเผชิญกับจุดเปลี่ยนสำคัญที่จำเป็นต้องได้รับการปฏิรูปเชิงโครงสร้าง โดยความท้าทายหลักที่จะต้องเร่งแก้ไขมี 5 ประการด้วยกัน ประการที่ 1 คือการปรับตัวตามกระแสโลกและพฤติกรรมนักท่องเที่ยวที่เปลี่ยนไป นายอภิสิทธิ์ชี้ว่าเมื่อทิศทางการท่องเที่ยวโลกได้เปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญ จากเดิมที่ต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวแบบกรุ๊ป ก็คือหมู่คณะใหญ่ ปัจจุบันแนวโน้มมันปรับเข้าสู่กลุ่มขนาดเล็กและมีอิสระมากขึ้น รัฐบาลกับผู้ประกอบการก็จำเป็นจะต้องร่วมกันกำหนดมาตรการเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างตรงจุดและมีประสิทธิภาพ เราจะจัดการการท่องเที่ยวสร้างแรงจูงใจทางการท่องเที่ยวโดยมองนักท่องเที่ยวเป็นหมู่คณะใหญ่เหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ต้องปรับครับ ประเด็นที่ 2 กระแสโลกได้ให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติและความยั่งยืนมากขึ้น จนมันได้กลายเป็นมาตรฐานที่ขาดไม่ได้ รัฐจึงควรหาแนวทางช่วยเหลือและสนับสนุนผู้ประกอบการขนาดกลางและเล็ก ให้สามารถพัฒนาขีดความสามารถในการดำเนินงานตามมาตรฐานสากลด้านความยั่งยืนให้ดียิ่งขึ้น ประเด็นที่ 3 หลังเกิดวิกฤตโควิด -19 ภาคแรงงานในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวยังคงได้รับผลกระทบ ต้องเร่งเพิ่มพูนทักษะหรือ upskill ให้แก่แรงงาน โดยเฉพาะการทำความเข้าใจและทักษะที่สอดคล้องกับเทคโนโลยีดิจิทัลกับ AI ที่เพิ่มขึ้น นี่จึงเป็นภารกิจสำคัญนะครับ ซึ่งการยกระดับคุณภาพแรงงานนอกจากจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันแล้ว ยังช่วยลดภาระต้นทุนของผู้ประกอบการเรื่องการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ได้อีกทางหนึ่งด้วย ประเด็นที่ 4 เป็นเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้แก่เมืองรอง จะเป็นการกระจายโอกาสทางเศรษฐกิจ การพัฒนาเมืองรองให้เป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจเป็นสิ่งจำเป็น ขณะที่เมืองรองหลายแห่งนี้นะครับ ยังคงมีโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภคที่ทรุดโทรม การเข้าถึงยังไม่สะดวก รัฐบาลจึงต้องเร่งปรับปรุงสถานที่ท่องเที่ยวและระบบคมนาคมขนส่ง พร้อมวางแผนเชื่อมโยงการเดินทางในรูปแบบต่างๆ ให้เข้าถึงได้อย่างสะดวกมากขึ้น และประเด็นสุดท้ายคือประเด็นที่ 5 การทำการตลาดของหน่วยงานภาครัฐ เช่นกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยังไม่สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างเต็มที่และทันต่อยุคสมัย จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการปรับปรุงแนวทางการสื่อสาร ผ่านการใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียและแพลตฟอร์มดิจิทัลอื่นๆ ให้มีประสิทธิภาพและเป็นสากลมากขึ้น ซึ่งจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจนในการดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพ เพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไปนำเสนอไว้ จะเป็นประโยชน์ต่อใครหรือไม่ก็อยู่ที่ว่า มีคนรับฟัง ได้ยินและคิดต่อหรือเปล่า อย่าลืมว่าการท่องเที่ยวเป็นเครื่องจักรทางเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ หลายปีที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวลดลง เรายังไม่เคยค้นหาคำตอบที่แท้จริงนะครับ ว่าลดลงเพราะอะไร และเราจะแก้ไขเรียกคนเหล่านี้กลับคืนมาให้เที่ยวประเทศไทยให้คึกคักครึกครื้นเหมือนเดิมได้อย่างไร นี่จึงนับเป็นโจทย์ใหญ่ที่สำคัญโจทย์หนึ่งของประเทศชาติบ้านเมืองของเรานะครับ